จัดอันดับกับ PN ภูมิใจเสนอ อันดับที่ 3 F-15 Eagle F-15 Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจครองอากาศโดยเฉพาะ และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และสถิติที่ไม่เคยพ่ายแพ้ในการรบทางอากาศ F-15 ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ 1970 โดยบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาส ปัจจุบันคือโบอิงเพื่อตอบโต้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของสหภาพโซเวียต โดยเฉพาะมิก 25 การออกแบบเน้นไปที่ความเร็ว การไต่ระดับ และความคล่องตัวที่เหนือกว่าเครื่องบินของฝ่ายตรงข้าม F-15 ถูกสร้างมาเพื่อเป้าหมายเดียวคือ การมีชัยเหนือเครื่องบินข้าศึกในการรบทางอากาศ ซึ่งเป็นภารกิจหลักของมัน F-15 มีสถิติการรบทางอากาศที่น่าทึ่ง โดยไม่เคยถูกยิงตกโดยเครื่องบินขับไล่ของศัตรูเลย ตลอดอายุการใช้งานที่มีมานานหลายทศวรรษ ด้วยเครื่องยนต์คู่ที่ทรงพลังทำให้ F-15 สามารถทำความเร็วได้สูงถึง 2.5 มัคและมีอัตราการไต่ระดับที่รวดเร็วมาก F-15 ติดตั้งเรดาร์ AN/APG 63 ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล และสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย ทั้งขีปนาวุธระยะใกล้ ระยะกลาง และระยะไกล นอกจากรุ่น F-15A B C และ D ที่เป็นรุ่นขับไล่ครองอากาศแล้ว F-15 ยังถูกพัฒนาไปในหลายรุ่น เพื่อทำภารกิจที่แตกต่างกัน F-15E Strike Eagle เป็นรุ่นที่ปรับปรุงให้เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดิน ที่มีความสามารถสูง สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในทุกสภาพอากาศ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินโจมตีที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในโลก F-15EX Eagle II เป็นรุ่นล่าสุดที่มีการติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ และอาวุธที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้ F-15 สามารถคงความสามารถในการรบต่อไปในอนาคตได้อีกหลายสิบปี F-15 Eagle ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความเหนือชั้น ในการรบทางอากาศมาอย่างยาวนาน และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่น่าเกรงขามที่สุด ในปัจจุบันครับ